สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมานะคะ วันนี้มีเรื่องเม้าท์มอยหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องอะไรครูชุเล่ามาเลย อ๋อ เมื่อวานนี้นะคะ น้องไปทำการแสดงที่ขอนแก่นนะคะ โอ้โห อะไรครูชุ ตอนแรกนะคะ น้องก็นะคะ มาหลังเวทีก่อนนะคะ อุ้ยผู้คนนะคะ ให้การต้อนรับเสมอเลยค่ะนะ เขาบอกว่าเวลาน้องมาหลังเวทีนะคะ มีแต่เรื่องสนุกสนาน พอน้องเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใส มีแต่คนรักนะคะ ครูชุจะเล่าความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ มีน้องอยู่คนนึงนะคะ น้องปอมแปมนะคะ ที่เป็นนางเอกนะคะ เขาไม่สบายนะคะ ก็ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ น้องปอมแปมเนี่ยค่ะ เสียงนะคะ เสียงไม่มีนะคะ ก็บอกว่าให้หยุดร้องเพลง 2 อาทิตย์ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นห่วงมากเลยนะคะ เป็นห่วงพี่ปอมแปมนะคะ ก็เลยบอกหยุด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 ไม่ต้องร้องพูด เขาบอกว่าวันนี้หมอบอกพูดได้ หมอบอกอนุญาตให้พูดได้ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้พูดไม่ได้ <laughs> ก็เล่นภาษาใบ้กันว่าครูหมอนอิงนะคะ น้องก็แปล โอ้ยน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ หมายถึงว่าน้องปอมแปมเนี่ยนะคะ คือหลอดเสียงนะคะไม่ดีนะคะ หมอให้หยุดพักร้องเพลงเป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ แต่พูดคุยได้แต่เสียงไม่ต้องดังมากนะคะ คนเคยร้องนะคะ คนเคยเล่น คนเคยสนุกสนานว่าหมอสั่งห้ามก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นางเอกปอมแปมนะคะ น้องเขาก็รักและเอ็นดูน้องปอมแปมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อีหลาของเราเนี่ยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยนะคะ มาถึงปุ๊บหน้าเวทีก็ได้เงินแล้วนะคะ คนนั้นให้คนนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบนะคะ ก็ฝากเงินมาให้น้องนะคะ โอ้ยน่ารักน่ารักนะคะ ขนาดเมื่อคืนนี้นะคะ น้องก็ไปเล่นนะคะ บนเวที โอ้โห ก็สุดยอดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไร ก็มีอยู่ช็อตหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักมากนะคะ น้องเล่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสังทองนะคะ สังทองเล่นน่ารักมากนะคะ พ่อกานต์ชัยถามว่าอีลาห้ามกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ครูชูก็แปลกใจครูชูก็ขำนะคะทำไมถึงห้าม ชุดที่เจ้าตัดมาตั้ง 4-5 ชุดน่ะ เจ้าจำได้ไหมว่าเจ้าใส่ได้กี่ชุด น้องบอกได้ชุดเดียว เฮกันเลยนะคะ ทำไมถึงไม่ให้กินนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก็เพราะว่าดูชุดดิดูชุด โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ เล่นกันแหย่กันน่ารักนะคะ ทีนี้จากนั้นน้องก็ร้องเพลงนะคะ โอ้โห เพราะมากเลยนะคะ เพราะเพราะนะคะ ตอนที่น้องร้องเพลงนี้ออกมาเป็นเพลงใหม่นะคะ โอ้โห ไม่ว่าน้องจะหยิบจับอะไรออกมานะคะ เป็นเพลงทั้งนั้นเลยนะคะ น่ารักน่ารักเสมอเลยนะคะ น้องเนี่ยนะคะ ตอนที่เล่นเรื่องสังทองก็น่ารักนะคะ ขนาดเล่นเรื่องสังทองมาอยู่คืนหนึ่งใช่ไหมคะ คืนหนึ่งเขาก็จะถามว่าอุ๋งอิงวันนี้งวดนี้เลขอะไรพ่อน้องอุ๋งถามน้องอุ๋งอิงว่างวดนี้เลขอะไร น้องอุ๋งอิงนะคะ ไม่ยอมตอบแต่พูดช้าๆเบาๆ33 <laughs> ทุกคนก็หูดีหูดีนะคะ หูดีกันจังเลยนะคะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่านะคะ มันก็จะออกเลขนะคะ เลขอะไร เลข33 336นะคะ30เลขรถของพ่อกานต์ชัยไงเล่า อ๋อ เลขรถนะคะ มันมีอยู่วันหนึ่งน้องนะคะ ไปเปิดรถผิดนะคะ น้องเล่นจากคอนเสิร์ตเสร็จใช่ไหมคะ น้องก็จะกลับไปขึ้นรถ น้องดันเอามือเนี่ย มันรถเหมือนกันนะคะ พูดง่ายๆรถมันเหมือนกัน น้องก็เลยเดินไปครูหมอนอิงไปทางนี้ น้องไปทางนี้นะคะ ก็คือไปคู่กันนั่นแหละ แต่น้องอ่ะดันแวะไปเปิดรถของพ่อกานต์ชัยนะคะ ไปเปิดรถของพ่อกานต์ชัย เขาเลยบอกว่าน้องอุ๋งอิง <laughs> ขึ้นรถผิด ขึ้นรถผิดก็หมายถึงว่าน้องอุ๋งอิงไปเปิดรถพ่อกานต์ชัยนะคะ ไม่ใช่รถของพ่อเอก ก็เลยฮือฮากันใหญ่เลยค่ะว่า โอ้ยงวดนี้ใส่จะออกเลขของออกตัวเลขของรถพ่อกานต์ชัยนะคะ อันนี้ก็ครูชูมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับนะคะความเชื่อนะคะ ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครูชูก็หมายถึงว่าน้องอะนะคะไปเปิดรถผิดนะคะ คือน้องจะขึ้นรถของพ่อเอกที่นั่งมาประจำของรถตัวเอง แต่น้องไปเปิดรถผิดกลายเป็นรถของพ่อกานต์ชัย ก็เลยมีเสียงฮือฮาฮือฮากันนะคะ เวลาเล่นกันตอนเวลาเล่นเต้ยลากันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เวลาเล่นกันเงี้ยก็จะแซวกันตรงนี้ประจำ <laughs> ครูชูก็อดขำไม่ได้นะคะ เขาเลยบอกว่าสงสัยงวดนี้จะมาเลข รถของพ่อกานต์ชัยอีกละมั้งนะคะ อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวมาเล่าสู่กันฟัง เป็นแนวทางของรัฐบาลนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ อันนี้คุณชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างของน้องอุ๋งอิงนะคะ น้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนน่ารักเสมอนะคะ ขนาดตอนนี้นะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ที่ชอบน้องที่หลงรักน้องนะคะ รักน้องแบบลูก รักน้องแบบน่ารักน่ารักและเอ็นดูอีหลานนะคะ สั่งตัดชุดมา 5 ชุดนะคะ 5 ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีสีชมพูมีสีน้ำเงินนะคะ โอ้โห ชุดเนี่ยอลังการมากเลยนะคะ สวยสวยสีขาวนะคะ เขาเรียกว่าสวยจริงๆนะคะ ครูชูก็เห็นแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ 5 ชุดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะใส่ตอนนี้ หรือจะใส่ตอนปิดฤดูกาล หรือจะใส่ตอนเปิดฤดูกาลนะคะ แต่คิดว่าคงจะนำมาใส่ในวันปิดฤดูกาลบ้างแล้วค่ะ เพราะชุด สวยอลังการมากเลยนะคะ แต่ละชุดของน้องนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยครูชุแอบไปเห็นมาแล้วนะคะ และคืนนี้น้องไปเล่นที่ไหนครูชุ อ๋อ คืนนี้เหรอคะ คืนนี้น้องไปเล่นที่ร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ลงจากการแสดงเสร็จใช่ไหมคะ น้องก็แวะสารคามค่ะ ไปเหมือนเดิมค่ะ ต้มแซ่บก้อยอาหารทางภาคอีสานนะคะแซ่บๆอร่อยอร่อยนะคะ น้องก็แวะนะคะ ทานส้มตำถึงว่าทำไมเสียงดีดีนะคะ ทานส้มตำกันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ อาหารของทางภาคอีสานนะคะ น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ไปนั่งรับประทานอาหารกัน เพราะเป็นทางผ่านนะคะ คืนนี้น้องก็จะไปทำการแสดงที่ร้อยเอ็ดนะคะ ก่อนที่จะไปถึงร้อยเอ็ดนะคะ ก็แวะทานข้าวกันก่อนที่สารคามนะคะ เห็นแล้วก็เกิดความประทับใจนะคะ ทีมงานรถตู้นะคะ พ่อบีแม่บีเขาเรียกว่าพ่อนะนนท์พ่อนนท์แม่บีก็ไปด้วยนะคะ ไปนั่งรับประทานอาหารกันนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยนะคะครูชูก็นำความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะเดี๋ยวครูชุจะรีบไปไหน จะรีบไปที่ร้อยเอ็ดนะคะสงสัยวันนี้ไปช้า วันนี้ไปช้าอีกแล้วนะคะ สงสัยจะโดนไปนั่งรั้งเวทีไม่ใช่หน้าเวทีหน้าห้านแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะครูชูก็นำความเคลื่อนไหวของเรามาเล่าสู่กันฟังนะคะ อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลาของเราด้วยกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คลิปนี้ครูชูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย